ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ มาดูชาวบ้านคำอ้อนะครับหมู่ 7 ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ ร่วมกันพัฒนาทำป้อมยาม ประจำหมู่บ้านนะครับ เนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับพ่อสมชายคุณศรีนะครับ <laughs> ทำกิจกรรมร่วมกันวันพ่อนะครับชาวบ้านคำอ้อนะครับ นำโดยผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับกรรมการหมู่บ้านอสมครับ ร่วมกันนะครับ <laughs> ทำนั่นนะครับ ทำป้อมยามนะครับป้อมยาม <laughs> ทำป้อมยามนะครับพี่น้อง
แก่ภาษียืนบัดนี้พี่น้อง
ช่างประจำหมู่บ้านนะครับช่างคำพองรุนจันทร์นะครับ บรรยากาศนะครับ ทำป้อมยามประจำหมู่บ้านนะครับเนื่องในวันพ่อนะครับทำกิจกรรมวันพ่อนะครับ กิจกรรมวันพ่อ5 ธันวา5 ธันวามหาราชนะครับ <laughs> ชุมชนพัฒนาครับชาวบ้านคำอ้อนะครับ สถานที่บ้านคำอ้อหมู่ 7 ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้อง ทำป้อมยามนะครับ ร่วมกันกิจกรรมวันพ่อนะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับ5 ธันวาคมนะครับ5 ธันวาคมนะครับ <laughs> 5 ธันวาคมนะครับพี่น้อง <laughs> ดูบรรยากาศนะครับ
มาแล้วมาเล่งมาแล้วมาแล้วเล่งให้แน่นะ ตัวนี้ก็ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวนี้ก็ได้แล้ว โอเคโอเค
สำหรับคลิปพัฒนาหมู่บ้านนี้ถ้าถูกใจก็กดใช่นะ ถ้าถูกใจกดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดติดตามนะครับช่องพ่อสมชายคุณสีนะครับ ช่วงชาวบ้านคำว่าหมู่7ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครร่วมกันพัฒนาทำซุ้มป้อมยามนะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ป้อมยามรักษาความปลอดภัยเนื่องในวันพ่อแห่งชาตินะครับ5 ธันวาคม5 ธันวามหาราชนะครับ ชาวบ้านคำว่าหมู่7ตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe พ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ